จริง ๆ แล้วถ้าคุณย้อนกลับมาดูการเคลื่อนไหวในอดีตเนี่ยแต่ละม็อบแต่ละสีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสมัยมวลชนคนเสื้อแดงซึ่งเขาเรียกร้องเนี่ยสังเกตดูตอนนั้นก็คือสิทธิ์ในการเลือก
อืม
ผู้แทนราษฎรในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี
ใช่ คือไม่ต้องการอ่ะเพราะว่าตอนก่อนหน้านั้นคือเขาถูกฟอร์มมาจากค่ายทหารไง
อันนั้นคือแก่นสารเลย อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเกินเลยนะฮะไม่ได้ล้มล้างรัฐธรรมนูญไม่ได้ล้มล้างระบอบการปกครองแต่แค่บอกว่า
อืม
ก็ขอเวลามาอันนั้นเจรจากันได้ว่าจะยุบสภากันเมื่อไหร่แต่ขอให้ยุบและขอให้ประชาชนได้มีสิทธิ์เลือก
อ่า
ตัวแทนของตัวเอง
ซึ่งแค่ขอให้ยุบก็ก็ไม่ยอมให้ยุบ
นะฮะไม่ไม่ได้ม็อบไม่ได้ม็อบเพื่อให้รัฐประหารไม่ได้ม็อบให้ยึดอำนาจไปให้ใครนะแต่ถึงที่สุดแล้วก็ถูกตอบแทนโดยกระสุนไง
อืม อ่า คราวนี้น่าสนใจว่าผมไปอ่านใน บี บี ซี ไทยซึ่งเขาสัมภาษณ์อาจารย์ประจักษ์ก้องกีรติ อาจารย์ประจักษ์ก้องกีรติเขาอธิบายความว่าสถานการณ์การเคลื่อนไหวในวันนี้ของนิสิตนักศึกษาเนี่ยมันเหมือนกับหนึ่งคือคืนเกียรติยศให้กับคนเสื้อแดงซึ่งในเวลานั้นเนี่ยถูกกล่าวหาว่าโอ้โหโดนจ้างมาแล้วก็มาเผาบ้านเผาเมืองแต่ว่าจริงๆแล้วก็มาเรียกร้องประชาธิปไตยแต่อาจารย์ประจักษ์เขาบอกว่านอกเหนือไปจากนั้นคือคืนคืนความทรงจำให้กับ เหตุการณ์
ในอดีต
หกตุลาคมสองห้าหนึ่งเก้าเลยแหละ
ครับ ครับ
สองอย่างเนี้ย
ฮะ
มันเป็นการคล้ายๆ rewrite ความจำของคนนิดนึง
อืม
อืม
ใช่ไหมคือมันมันมีความสำคัญอ่ะ
อันที่จริงตอนคนแสดงชุมนุมเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องคนเท่ากันอยู่
อืม
ถ้าสังเกตคือช่วงแรกๆที่มีการกรีดเลือดหรือว่าการการบริจาคเลือดกันเพื่อจะเอาไปเทตามที่ต่างๆเนี่ย
เทเทหน้าบ้านนายกอภิสิทธิ์ด้วยตอนนั้น
อ่าแล้วก็ถูกดูถูกดูแคลนเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องเลือดไพร่เลือดไพร่มันไร้ค่าเหรออะไรเงี้ยมันก็มีประเด็นเรื่องคนเท่ากันอยู่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ แล้วแต่แต่ตอนนั้นเนี่ย บนโซเชียลเนี่ยมันยังไม่มีประเด็นตอนโซเชียลมันไม่แรงขนาดในวันนี้ไง
ครับ
อย่างในในในวันนั้นถ้ามีวาทกรรมเหยียด เหยียดแบบนั้นนะบนโซเชียลผมคิดว่าประชาชนเนี่ยเขาก็ถล่มกลับแล้วบังเอิญตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ใช่ไหมถ้าพูดอะไรอย่างนั้นอาจจะโดน
ครับ ฮะเพราะฉะนั้นการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะการที่มันไม่ได้เป็นประเด็นทางการเมืองอย่างเดียวมันมีประเด็นการขับเคลื่อนเชิงวัฒนธรรมด้วย
อ่าใช่
ที่ต้องการเปลี่ยนโลกทัศน์ที่มีต่อเรื่องพวกนี้ซะ
อ่า
แล้วจริงๆมันไม่ make sense แล้วคนสมัยนี้เติบโตมาในโลกกว้างเจออยู่อยู่กับโซเชียลมีเดียแล้วก็รู้โลกทั้งใบภายใต้ภายคลิกคลิกเดียวเนี่ยนะ
อ่า
มันทำให้เรื่องแบบนี้มันอ้าวคนมันไม่เท่ากันเหรอมันกลายเป็นเรื่องไม่
ครับใช่
make sense
ใช่มันมีมันมีอารมณ์ของความที่
นะ แล้วมัน
ไม่ก้มหัวให้ใครละ
แล้วมันแล้วมันตอกย้ำด้วยไงก็ตลอด
อืม
หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่อะทั้งสองมาตรฐานในทุกมิติหรือแม้กระทั่งคำมั่นสัญญาแต่ละอย่างที่คณะรัฐประหารให้คุณทำไม่ได้สักเรื่อง
อืม
จนถึงวันนี้เรื่องลอตเตอรี่แปดสิบบาทนี่คุณยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมองไปทางไหนคุณเห็นปัญหา
อืมอืม ครับ
ที่ทำให้คุณคิดและเชื่อมโยงและเห็นว่าอะไรเป็นต้นเหตุซึ่งนำมาสู่จุดนี้
ครับ เออ ถูกคือน่าสน
มันแทบจะ
แต่แต่ว่าที่น่าสนใจคือกลายเป็นว่าเด็กๆที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เห็นถึงปัญหาของระบบอุปถัมภ์ไง
ปิดไม่มิดอยู่แล้ว อืม
ที่มันมีอยู่ซึ่งในส่วนหนึ่งมันนำมาสู่การทำรัฐประหารด้วยใช่ไหม
ครับ
อืม
มันเป็น patronage system ในในในหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะแต่ว่าของไทยเนี่ยอาการมันจะแบบ
อืม
มันจะหนักกว่ากว่าประเทศอื่น
ใช่
มันยังไงอะคุณปื้มคือ patronage system เนี่ยมันก็คือเอาละระบบผัดกันช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่บ้านเรามันลามไปถึงทำให้ระบบกลไกของความยุติธรรมมันบิดเบี้ยวไปมันคือมันไปไกลกว่านั้นเยอะแล้ว
ในหลายหลายหลายเรื่อง อ่า ถูกต้อง ถูกต้อง คือคือ ใช่ในในสังคมอื่นเนี่ยระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันก็มีแต่ของเราเนี่ยมันแทรกซึมไปถึงเรื่องการเมืองในระดับที่แบบ
อ่า
ทุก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 อนูอ่ะ
อ่า
ซึ่งเด็กๆที่โตขึ้นมาผมคิดว่ารุ่นนี้เขาเห็นถึงปัญหานี้นะ
เขาเห็นนะเห็นฮะ
เห็นเห็นมาตั้งแต่ในระดับโรงเรียนแล้วใช่ไหมมันมีเด็กห้องคิงเด็ก
ใช่ฮะ
อืม
ห้องอะไรเงี้ยการจัดเกรดของเด็กเนี่ยเด็กมันก็สะท้อนออกมาหมดเลยเพราะฉะนั้นประเด็นแบบนี้เนี่ยมันก็ซับซ้อนขึ้นด้วยคือมันมันต่างกับ
ครับ
สิบสี่ ตุลานะว่าคุณอาจจะใช้ระบบอุปถัมภ์ใหม่และเครือข่ายที่กว้างขึ้นในการเข้าไปครอบแต่สมัยนี้มันไม่ได้แล้ว
อืม อืมอืม
ยังไงระบบอุปถัมภ์แบบที่คุณจะพยายามจะสร้างอะไรกันใหม่เครือข่ายแบบใหม่มันก็
อืม
ไม่สามารถรองรับความซับซ้อนและการเติบโตระดับปัจเจกบุคคลของเด็กที่ยังกว้างขวางอย่างนี้ได้แล้ว